สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังผู้ชมค่ะ เรามาอ่านสาสน์สมเด็จกันต่อนะคะ วันนี้เป็นหน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองค่ะ ไปกันเลยนะคะ บ้านปลายเนินคลองเตย วันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กราบทูลกรมพระดำรงราชานุภาพ ทราบฝ่าพระบาท ร่างตำนานวังหน้าซึ่งโปรดประทานมาให้ตรวจนั้น ได้อ่านตรวจแล้ว ระเบียบความเห็นว่าดีตลอด และทางพงศาวดารก็ดูไม่มีตำหนิ เว้นแต่ทางวินิจฉัยคำวังหน้าเท่านั้น ความที่อนุมานดูอยู่ข้างจะขลุกขลัก ความเห็นเกิดขึ้นแก่เกล้ากระหม่อมมีดังจะกราบทูลต่อไปนี้ คำว่าวังหรือฝ่ายนั้นเป็นแต่คำประกอบ คำหลักอยู่ที่หน้า หลวงแลหลัง เห็นว่ามาจากชื่อกองทัพและแม่ทัพ คือวังหน้าเป็นตำแหน่งแม่ทัพหน้าของประเทศ วังหลวงเป็นตำแหน่งแม่ทัพหลวงของประเทศ วังหลังเป็นตำแหน่งทัพหลังของประเทศ การตั้งทัพนั้น ทัพหน้าก็ต้องตั้งหน้าต้านศัตรู ทัพหลวงตั้งกลาง ทัพหลังตั้งระวังหลัง การตั้งวังในพระนครก็ตั้งตามแผนตั้งกองทัพนั่นเอง ก็ตั้งตามแผนตั้งกองทัพนั่นเอง ด้านไหนเป็นที่หมิ่นแก่ศัตรู ก็ตั้งวังหน้าลงตรงนั้น ตามหน้าที่รับหน้าศึก ไม่ใช่บังเอิญพลัดไปอยู่หน้าโดยมิได้เจตนา ถ้าหากเป็นการมิได้เจตนาจะตั้งอย่างกองทัพแล้ว วังหลวงน่าจะเรียกว่าวังกลางมากกว่าวังหลวง คำฝ่ายนำตรงกับแม่ทัพหน้า วังหน้า ตรงกับที่ตั้งทัพหน้า ความเห็นประการนี้จะได้ขัดกับพระดำริที่ทรงเรียบเรียงไว้แล้วหามิได้ เป็นแต่เสริมให้ความอนุมานกว้างออกไป จะเป็นพม่า ลาว ไทย ใครตั้งเป็นแบบขึ้นก่อน แล้วเอาอย่างกันต่อไปก็ดี คงจะตั้งด้วยหลักอย่างนี้ จะเป็นความเห็นที่เข้าทางหรือไม่ ทูลถวายเพื่อทรงพระดำริ ในที่สุด ตอนมีลายพระหัตถ์จดต่อไว้ ว่ากรุงธนไม่มีวังหน้า ทำให้สะดุดใจนึก ขึ้นมาได้ว่า พระราชวิจารณญาณมีเรียกเจ้าหอหน้า ไปถูกเข้ากับคำเรียกวังหน้าข้างลาว เจ้าหอหน้าในพระราชวิจารณญาณจะเป็นใครก็ยังมืดมัว แต่ดูรัวเต็มที เห็นจะไม่เกี่ยวกับที่จะมีความหมายว่าเป็นวังหน้า ได้ถวายต้นร่างคืนมาแล้ว ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นฤทธิ์ หมายเหตุ ตรวจตำนานวังหน้า หน้า ยี่สิบห้า เจ้ารถจา พระอัครราชา รถจา เข้าใจว่ารุจจา ราชา ควรจะเป็นชายา หน้า ยี่สิบหก การฝึกหัดช้างม้าแลพลทหาร วังหน้า ได้แต่ในกำแพงวังนั้น จะเป็นธรรมเนียมมาแต่รัชกาลที่หนึ่ง หรือมาหดเข้าต่อภายหลัง ติดจะสงสัยอยู่เพราะเห็นเป็นสเกลเล็กนัก ไม่สมกับที่จะประมวลสู้ศึกเสือได้ใหญ่ๆ หน้า ยี่สิบเจ็ด ป้อมไพฑูรย์ ไพร เกินตัวรอเรือ หน้า ยี่สิบแปด ถนนวัง ถนนหน้าวังทางตะวันออก ว่าอยู่ตรงถนนราชดำเนินทุกวันนี้ เป็นคลาดไปหน่อย ที่จริงถนนราชดำเนินตัดเฉขึ้นไปใหม่ ทางตะวันออกมากอยู่ ถนนวังหน้า ปลายอยู่ตรงสะพานเสี้ยว เดี๋ยวนะคะ ซอโซ่นะคะ สะพานเสี้ยว ต้นอยู่ต่อกับถนนสามชัย ซึ่งเดิมได้แนวตรงมาเพียงถนนพระจันทร์ อยู่ราวกลางสนามทุกวันนี้ ทูลด้วยแผนที่เป็นง่ายกว่า จากนี้ไปก็เป็นภาพแผนที่นะคะ ก็คือมีถนนหน้าพระธาตุ แล้วก็มีถนนพระจันทร์ตัด มีท้องสนามหลวงอยู่ทางทิศใต้ของถนนหน้าพระธาตุนะคะ แล้วทิศตะวันออกของท้องสนามหลวงก็เป็นวังหน้า จากวังหน้าข้ามไปก็เป็นคลองโลงไหม แล้วจากท้องสนามหลวงทิศใต้เป็นถนนสามชัย แล้วจากถนนสามชัยทิศใต้ลงมาเฉียงไปทางตะวันออกก็เป็นถนนราชดำเนิน แต่ดำเนิน เอ่อ ในที่นี้สะกดด้วยรอเรือนะคะ ไม่ใช่นอนหนูเช่น เช่นปัจจุบัน แล้วจากถนนราชดำเนินไปทางทิศตะวันออกก็เป็นสะพานผ่านพิภพ ก็คือผ่านพิภพลีลาที่เรียกว่าผ่านฟ้าปัจจุบันนี้เอง แล้วเหนือสะพานผ่านพิภพขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าสะพานเสี้ยว อันนี้น่าจะเป็น สะพานที่สอง ปัจจุบันน่าจะเป็นสะพานมัฆวานนะคะ อันนี้ถ้าข้าพเจ้าไม่ผิดนะคะ เพราะว่า คลองที่ว่าเป็นคลองลงไหมเนี่ย เข้าใจว่าจะเป็นคลองคลองผดุงกรุงเกษมในปัจจุบันหรือเปล่าคะ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะ ท่านที่สนใจก็เปิดดูหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ของสาสน์สมเด็จเล่มที่หนึ่งได้นะคะ ต่อค่ะ หน้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีกล่าวถึงคลองเหนือวังหน้าเรียกว่าคลองตลาดอยู่หลายแห่ง เป็นอันใช้ชื่อคลาดเคลื่อนไปเหมือนกัน คลองคูพระนครเดิมเรียกกันเป็นสามชื่อ ตอนเหนือเรียกคลองโลงไหม ตอนกลางเรียกคลองหลอด ตอนใต้ เรียกคลองตลาด ชื่อคลองตลาดดูเรียกกันไม่เกินตะพานมอญขึ้นมา ตอนนั้นขึ้นมาเรียกคลองหลอด ตอนนั้นขึ้นมาเรียกคลองหลอด เป็นใช้ชื่อผิดด้วยความหลงชื่อคลองโรงไหม มีเขตไม่เกินวัดบุญสิริลงมา ในตำนานวังหน้านี้ ควรจะเรียกให้ถูกว่า คลองคูพระนครเดิม เหตุที่ตั้งโรงไหมขึ้น ตอนข้างวังหน้าจึงได้ชื่อว่าคลองโรงไหม หน้า ยี่สิบเก้า พระองค์เจ้าอสุนี ควรจะไม่มีตีนอุ เป็นอาสนีกระมัง หน้า ยี่สิบเก้า เหมือนกัน คำ สีสำราญนั้นได้ทราบความหมายแล้วเป็นคำเขมร เขียนเช่นนี้คือ สีสำราญสะกดด้วยสอเสือไม่ใช่สอคอสลานะคะ สอรอสอเสือรอเรือสระอีสีว่าผู้หญิง คือคอร์รัปชันมาจากสตรี สำราญ ว่าทำให้เบาวงเล็บทุกข์ เป็นพวกเดียวกับคำว่าส่งทุกข์ นี่เป็นทูลให้ทรงทราบเท่านั้น ถ้าไม่โปรดให้ผิดจากแผกแผกที่เคยเขียนไม่แก้ก็ได้ ไม่สำคัญอะไร นอกนั้นยังมีพิมพ์ตัวหนังสือผิดตก และเสียงเสียระยะอยู่บางแห่ง ได้แก้ลงในใบพิมพ์นั้นแล้ว ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ หมายเหตุใบแก้ตำนานวังหน้า คราวนี้เกือบไม่มีที่พัก นอกจากแต้มหัวตะ คือ หน้า ห้าสิบเก้า ตรงว่า ที่ทรงยกย่องสมเด็จพระอนุชาธิราชเป็นหลายประการ เป็นต้นว่า เห็นว่าเป็นซ้อนอยู่สองหน ควรเอาเป็นหน้าออกเหลือแต่ที่ทรงยกย่องสมเด็จพระอนุชาธิราชหลายประการ เป็นต้นว่า หน้าหกสิบตรงว่า ตั้งต้นแต่เชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปประทับอยู่ในพระราชวังบวร เห็นว่าเสด็จ กับสมเด็จก็คำเดียวกัน ไปซ้อนกันอยู่มากนัก ควรตัดเสด็จต้นออกเป็นตั้งแต่เชิญพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไป เท่านี้ก็จะฟังเกลี้ยงเกลาพอ หน้าหกสิบสี่ คำเดิมมีว่าสำหรับวังหลวง ทรงตกเติมเป็น สำหรับพระวังหลวง เห็นจะยังขาดราชไปอีกคำหนึ่งหรืออย่างไร แต่ที่จริงฟังขัด แต่ที่จริงฟังขัดควรจะเป็นวังหลวง เฉยๆตามที่ใช้พูดกัน หรือมิฉะนั้นก็ใช้พระบรมมหาราชวังเสียทีเดียว หรือเป็นพระบรมราชวังให้เข้าคู่กับ พระบวรราชวังก็เห็นจะดี หน้าหกสิบห้าตรงที่ว่าทำนองพระที่นั่งที่สร้างที่ท่าราชวรดิต คำที่ซ้อนกันถึงสามคำ ถ้าเปลี่ยนตรงกลางเป็นซึ่งสร้างเสียจะเรียบร้อยขึ้น หน้าหกสิบหกคำหงจุ้ย เกรงจะผิด เกล้ากระหม่อมเคยได้ยินเรียกหงซุยแลบางที ฮองซุย ห้องซุย ตัวหน้าไม่สำคัญ หงกับหองคงลงกันได้ แต่จุ้ยกับซุยผิดเสียงไกลกัน อะไรจะใกล้คำจีนจริงๆ รับสั่งถามหลวงเจนสอบเสียเห็นจะดี เชิงอัดตรงหลวงเจนเนี่ยคือพระเจนจีนอักษร สุดใจตันทากาศ หน้าหกสิบเจ็ด ที่ทรงแก้ตกลงไว้ว่าสั่งสม คำนี้มีที่ใช้มาแต่ก่อนในหนังสือเขียนว่าสำสม พูดกันว่าสะสม หน้าหกสิบเก้าตรงพระปิ่นเกล้าทรงม้าล่อชะล่อช้าง ซึ่งมีคำว่า พอช้างไล่ทรงแส้จะให้ม้าวิ่งนี้ผิดกับที่พวกกรมม้าเขาเล่ากัน เสียงพวกกรมม้าดูเป็นติโทษพระปิ่นเกล้าอยู่ข้างจะยกย่องม้า เขาว่าม้าตัวนั้นคล่องแคล่วดีทั้งน้อยทั้งใหญ่ และสนิทอยู่ในบังคับทุกอย่าง คำนี้คงจริง พระปิ่นเกล้าจึงโปรดแลไว้พระทัยถึงทรงล่อ ช้าง ที่เกิดเหตุนั้นเขาว่า พอช้างไล่กระชั้นเข้ามา พระปิ่นเกล้าตกพระทัย กระทบแผงเตือนจะให้วิ่ง ม้าสำคัญว่าจะให้เต้นน้อย ด้วยหัดกันมาอย่างนั้น ถ้าจะให้เต้นน้อยแล้วดึงบังเหียนกระทบแผงข้าง ม้าจึงเต้นเสีย ถ้าได้ทรงลงแส้แล้วคงจะไม่มีเหตุอะไร ในข้อนี้แก้คำทรงแส้เป็นทรงกระทบแผงข้างเตือน เสียก็เป็นที่เรียบร้อย นอกกว่านี้มีแต่หนังสือผิดที่ที่เห็นก็ได้แก้มาแล้วในพิมพ์ด้วยดินสอแดง ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนฤทธิ์ หมายเหตุใบสอบพิมพ์ตำนานวังหน้า หน้าเจ็ดสิบห้า ใช้โทเกินคำยาวในคำ หนังสือพระราชพงศาวดาร ดานแล้วก็เป็นไมยบกนะคะ เช่นนี้เป็นลักษณะแห่งกุลปาจารย์ กรมพระสมุตตะเคยทรงวินิจฉัยว่าใช้ไม่ได้ ต้องเขียนตัวหนังสือซ้ำลงโท จะใช้ได้แต่คำเดียวเช่นบ่อยๆต่างๆ เป็นต้น หน้าเดียวกันที่ตรงว่าตำแหน่งข้าราชการวังหน้าจึงมีตำแหน่งมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ควรเอาคำตำแหน่งหนหลังออกเสียดูเป็นมากเกินไป หน้าแปดสิบสองมีคำสั่งสม เช่นหมายเหตุไปแต่ก่อนแล้วในที่นี้อีก คราวก่อนได้แก้ไปอย่างไรหรือไม่ได้แก้ คราวนี้ก็ต้องตาม คราวนี้ก็ต้องตามคราวก่อนเพื่อมิให้ลักลั่นกัน หน้าแปดสิบห้า ซึ่งกล่าวถึงรื้อวังหน้าเอาเป็นท้องสนาม และถนนราชดำเนินเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปครั้งแรกนั้น คิดด้วยเกล้าว่าไม่ถูก จำได้ว่ารื้อสองครั้ง ครั้งแรกรื้ออย่างง่ายๆ คือรื้อป้อมกำแพงชั้นนอกด้านตะวันออก เพียงเขื่อนเพชร ชั้นกลาง เอาสนามม้าวังหน้าเข้าบวกกับท้องสนามหลวงไว้เท่านั้นนานทีเดียว เกล้ากระหม่อมยังเคยพูดว่า ท้องสนามหลวงรูปเป็นผีเสื้อ ภายหลังเมื่อสร้างพระราชวังดุสิต ตัดถนนราชดำเนิน จับรื้อใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้รื้อเขื่อนเพชรกินเข้าไปถึงหน้าสิวโมก เมื่อวานนี้ได้เดินเข้าไปในท้องสนามหลวงได้เห็นรอยกำแพง ป้อมประตูและโรงอะไรต่างๆเกือบทุกอย่างอยู่กลางสนาม ประดุจเขียนไว้ เพราะมีดินกลบอยู่สักสองเซน หรืออย่างไรเท่านั้น เวลานี้เป็นฤดูแล้ง ดินที่บางไม่อุ้มน้ำเลี้ยงต้นหญ้าได้ตายเป็นรอยเหมือนเขียน อาจจะเสด็จไปทอดพระเนตรสอบสวนก็ได้ ข้างบนก็จะมีรูป คือซ้ายมือเป็นท้องสนามหลวงเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ว่ามีความโค้งหน่อยหนึ่ง แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเขียนว่าสนามม้า ก็เป็นสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนอีก แบบหนึ่งแต่ว่าเป็นเส้นตรงนะคะ คล้ายๆผีเสื้อสองปีกแต่ว่าโค้งไม่เท่ากัน หน้าเดียวกันตรงที่ว่าให้จัดเป็นคลังเครื่องยุทธภัณฑ์นี้ก็คลาดอยู่ ในกระทรวงกลาโหมเขาหมายคำยุทธภัณฑ์เป็นของใช้ ของแต่งตัว มิได้มาเก็บที่วังหน้า อยู่ในยุทธนาธิการเรียกว่าคลังยุทธภัณฑ์ ที่วังหน้าเก็บแต่อาวุธเคยเรียกกันมาว่าคลังสัมพยุต บางทีมากคำออกไปเป็นคลังแสงสัมพยุต แต่เดี๋ยวนี้จะเรียกอะไรไม่ทราบ คลังยุทธภัณฑ์ยังคงมีอยู่ในยุทธนา หน้าแปดสิบเจ็ด ประทัดสุด ที่ว่า ทางเสด็จมาพระราชวังหลวงแต่คำมานั้นถูกฆ่าออกเสียแล้วอยากให้คงเอาไว้เพราะคำว่าเสด็จ นั้นก็คือว่าเสด็จหมายความอย่างฝรั่งก็ว่า his หรือ he เท่านั้นเอง ต่อมาต้องมีคำไปมาต้องมีคำไปหรือมาประกอบภาษาจึงจะบริบูรณ์ อันหนึ่งเมื่อวานซืนนี้ เจ้าพระยาเทเวศมหาได้ถามถึงเรื่อง ชีวิต ช้างแหงนหงายงาเงื้อมอยู่เหนือพระเศียร ขณะนั้นมีใครคนหนึ่งร้องขึ้นว่า ทำไมไม่ลงแส้ พระปิ่นเกล้าได้พระสติลงแส้ขวับลงไปม้าก็โลดไปสุดตัวจึงเป็นการพ้นอันตราย หมออาจได้ประทานรางวัลดูเหมือนว่าห้าช่าง ทีนี้จะกราบทูลความเห็นในเรื่องชื่อป้อมชื่อประตู ป้อมรอบกำแพงเมืองชื่อไม่คล้องกัน ผู้ตั้งชื่อเดินทางอย่างหนึ่ง เอาชื่อสิ่งสำคัญมาเรียกโดยตรง มีป้อมพระสุเมรุ ป้อมพระอาทิตย์ ป้อมพระจันทร์ เป็นต้น ชื่อป้อมพระอาทิตย์พระจันทร์นี้เป็นของเมือง ไม่ใช่ของวังหน้า ชื่อป้อมวังหน้าก็เห็นจะคิดคราวเดียวกัน หรือคนคิดคนเดียวกันก็ว่าได้ เป็นชื่อรุ่นไม่เอาคล้อง เบือนเปือนกันเบือนกันคือป้อมเพชร ป้อมวิเชียร ป้อมไพฑูรย์ ป้อมเขื่อนเพชร ป้อมเขื่อนขัน ป้อมนิล ป้อมมุกดา นี่ผู้คิดเอาหลักมาจากกำแพงแก้วเจ็ดชั้น ตามแบบข้างอินเดีย พรรณนาเรื่องต่างๆ หาได้มีสร้อยไม่ สร้อยนั้นเกิดด้วยความเข้าใจผิด เดิมที่เกิดจากผู้มีผู้ใหญ่สอนลูกหลานให้รู้ราชการ ให้ท่องชื่อป้อมว่า ป้อมเพชรบูรพา หมายถึงป้อมที่ชื่อเพชรอยู่ทิศบูรพา ป้อมวิเชียรอยู่ทิศอาคเนย์ ดังนี้เป็นแน่นอน แล้วคนที่เล่าต่อมาไม่เข้าใจความสำคัญว่าทิศเป็นสร้อยชื่อ ทั้งยังสั้น จึงเลยช่วยต่อให้ เช่น ป้อมนิน วัดถา ทรงเห็นได้ว่าเขลาที่สุด ผู้ให้สร้อยไม่รู้เลยว่าแปลว่าผ้าดำ คำนั้นติดสมองมาจากอ่านกลอนวงวงจักจักก็ปล่อยไป ป้อมมุกดาพิสารเห็นว่าเป็นป้อมมุกดาอีสาน เป็นบอกทิศที่ตั้งเหมือนกัน ชื่อประตูเดิมก็เห็นจะร่วงร่วงไม่คล้องจองกันเหมือนกัน ชื่อตามที่พิมพ์นี้เป็นชื่อตั้งในรัชกาลที่สี่เท่านั้นเอง เหตุใดจึงว่าดังนั้น เหตุว่าประตูที่สร้างใหม่ในรัชกาลที่สี่ ชื่อเข้าสัมผัสกับประตูเก่า คงได้ต่อเติมหรือเปลี่ยนแปลงชื่อเก่าให้เข้ากลอนกัน เช่นประตูพรหมทวาร เดิมก็เห็นจะพรหมเฉยๆเท่านั้นเป็นต้น ชื่อป้อมแลประตูพระบรมราชวังก็ดูดาดเยินเย้ออยู่ น่ากลัวเป็นปรุงให้เหมือนกัน ชั้นเก่าน่าจะมีแต่ชื่อที่เรียกกันเอาเอง เช่นประตูพรหม ประตูยามค่ำ ประตูสองชั้น เป็นต้น น่าจะสังเกตร่างหมายรับสั่งต่างๆ ชื่อใดปรากฏครั้งไหนบ้าง เป็นทางวินิจฉัยต่อไป ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด นฤทธิ์ วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ท่าพระกรุงเทพ วันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กราบทูลกรมพระดำรงราชานุภาพทราบฝ่าพระบาท หนังสือพระราชพงศาวดารรัชกาลที่สองกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งทรงพระเมตตาโปรดประทานมานั้น ได้รับพระราชได้รับประทานแล้วเป็นพระเดชพระคุณมาก ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดนฤทธิ์ วันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ทูลสมเด็จกรมพระนฤทธิ์ หม่อมฉันมาอยู่เกาะหลัก เพิ่งเห็นในราชกิจจาวันนี้ว่า พระประดิษฐ์ไพเราะถึงมรณภาพเสียแล้ว มีความสลดใจจะถามข่าวใครก็ไม่เห็นมีเหมาะกว่าพระองค์ท่านจึงได้จดหมายฉบับมาทูลถามข่าวดำรงราชานุภาพ บ้านปลายเนินคลองเตย วันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กราบทูล กราบทูลทราบฝ่าพระบาท มีความเสียใจมาก เสด็จมาที่บ้านไม่ได้เฝ้า เพราะตาโป๊ะ แกะตาโป๊ะ เออ มีเชิงอัดนะคะ หม่อมเจ้าอิทธิเทพสันกฤดากร เพราะตาโป๊ะแกมาลากเอาไปดูพระที่นั่งหลังเล็ก ซึ่งแกเป็นผู้ออกแบบให้ทำขึ้นใหม่ ออกดีใจที่เสด็จกลับทันทรงฟังมหาชาติ ซึ่งจะมีตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ได้สั่งให้เตรียมอาหารไว้ทั้งสามวัน ถ้าเสด็จไปทรงฟังก็ไม่ต้องเป็นกังวลที่จะต้องเสด็จกลับไปเสวยที่วัง ได้รับประทานรูปเสมาวัดมหาธาตุเพชรบุรี ขอพระเดชพระคุณเป็นอันมาก สังเกตดูฝีมือฉลัก เห็นมีดียิ่งยวดอยู่แผ่นเดียว เสมอกันกับฝีมือที่พระนครวัด นอกนั้นดูทรามไปหน่อย น่าจะเป็นว่าเก็บได้มาจากพระนครหลวงสักอันหนึ่งสองอัน แล้วมาสลักเติมขึ้นให้ครบที่ต้องการ แต่ที่เติมนั้นก็เก่าแก่เหมือนกัน เป็นแบบลายเขมรทั้งนั้น ยักย้ายเปลี่ยนแปลงไปต่างๆ น่าดูมาก มีความระลึกถึงฝ่าพระบาท พรุ่งนี้เป็นแน่จะได้เฝ้าที่วัดมหาธาตุ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นฤทธิ์ ท่านผู้ฟังผู้ชมคะ จบ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าที่มันมีแปลกก็คือว่าฉบับท้ายๆเนี่ยมันมาขึ้นต้นตอนต้นปีคือวันที่สี่แล้วก็สิบหก มีนาคม สิบสี่ มกราคม สิบหก มีนานะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว ตอนต้นต้นปีก็น่าจะอยู่ช่วงต้นๆของปีนะคะ แต่ไม่ทราบว่า ทางผู้จัดพิมพ์เนี่ยเรียงลำดับอย่างไรนะคะ ก็เลยไปอยู่ตรงท้ายๆเสียนะคะ ก็เลย ก็ก็อ่านตามนั้นนะคะ เพราะว่าหน้าแรก ของพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย ไปเริ่มต้นวันที่ สิบหก เมษายน มันเหมือนกับยกนี้มีการสลับหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งละค่ะ ก็เลยทำให้วันที่ไม่ค่อยได้เรียงกัน แต่ว่า เนื้อหาทุกท่านก็คงจะได้ฟังกันครบครันนะคะ เป็นเรื่องราวของการขัดเกลาหรือว่าตรวจพิสูจน์อักษรหนังสือนะคะ อ๋อ ขออภัยค่ะ ข้าพเจ้าพลาดเอง คือ ยุคนั้นเนี่ย ขึ้นปีใหม่หรือศักราชใหม่เนี่ยเขาเริ่มกันเดือนเมษายนค่ะ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าผิดเองค่ะ นี่ถูกแล้ว เพราะว่าพอมาเริ่มต้นเปิดปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง สี่ร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็เริ่มเดือนเมษายนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจแล้วค่ะ ว่าว่าทำไมข้าพเจ้าถึงงงกับพุทธศักราช เพราะว่าเรานับวันเริ่มต้นศักราชกันคนละเดือนนะคะ ปัจจุบันเรานับเดือนมกราคมแบบสากล แต่ว่าในสยามยุคนั้นเนี่ยนับเดือนเมษายนเป็นต้นศักราชนะคะ เอาล่ะค่ะ จบ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แต่เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเริ่ม สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ค่ะ ดังนั้นจึงขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดี